ค่ะกราบสวัสดีค่ะทับส้มทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื่อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะมื่อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับปลาข้ามเนาะค่ะปลาข้ามในเพื่อนฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมเพื่อนฝันเห็นหมูเนาะค่ะเพื่อนฝันเห็นเพื่อนเพื่อนที่เสียชีวิตไปแล้วเพื่อนว่าเนาะค่ะ แต่ว่าเพื่อนเพื่อนก็มาส่วนเพื่อนไปหาหมอเพื่อนว่าเนาะค่ะ หมอนัดเป็นเบาหวานเพื่อนว่าเนาะค่ะ ความฝันของปลาค่ำสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดกับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของปลาค่ำพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะป้าค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะประคำค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณป่าสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามเรื่องเล่าวความฝันของป้าค่ำเนาะค่ะเนาะป้าค่ำนี่ก็เป็นคนฝันแม่นล่ะค่ะท่านผู้ชมก็ได้ยินมาว่ามื้อเลขออกบ่ป้าค่ำ
วันที่สิบเจ็ดค่ะ
โอ้
วันที่สิบเจ็ดตอนเช้า ตอนตอนอันนี้บันมือเช้ามามันก็วันที่สิบแปดนะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นว่าอันสิพาไปหาหมอเพิ่นว่าหมู่สองคนน่ะมาส่วน
อืมค่ะ
บ้านนี้ก็เลยมาเบิ่งสมุดเจ้าของวันที่สิบแปดสิงหาเพิ่นว่าหมู่ว่า ก็เลยสิบแปดสิงหามันสิออกสิบแปดบ่จังว่าว่า
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเดือนจริง ๆ ปัจจุบันก็คือเดือนพฤษภาเนาะ
แม่น
โอ้เดือนเมษาเนาะคุณป้าเนาะ
แม่นมันอันมือเมษานั่นล่ะเพิ่นเว้าเพิ่นเว้า
ค่ะ
อืม
ว่า มื้ออื่นเพิ่นว่า พอดีเช้ามากกับวันที่สิบแปดนะสิบแปด
ค่ะ
ค่ะ
สิบแปดเมษา
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผัดในความฝันนั่นไปเบิ่งใบไปหาหมอบ่
ไปเบิ่งใบไปหาหมอหมู่น่ะมาส่วนสิพาไปหาหมอเพิ่นว่าเขานัดพร้อมกันเพิ่นว่าหมู่สอง
ค่ะ
ค่ะ
คนน่ะ
ค่ะ
ไปเบิ่งนั่นเป็นวันที่สิบแปดสิงหา
ไปเบิ่งในสมุดมันสิบแปดสิงหาแล้วสมุดในฝันเนาะ
ค่ะ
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 สมุดฝันน่ะมันบ่สิสิบแปดตีล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าค่ะ มัน
มันมันบ่แม่น
มันบ่ตรง
มันมันมันคนละ
สิบแปดเมษา
กันเนาะ
อย่างกันเนาะ
เนาะ
ค่ะ
แม่นเพิ่น
แต่ว่าก็
เพิ่น
ก็
อาจสิเป็นฝันล่วงหน้าก็ได้เนาะป้าเนาะ
สิบแปดนั่นสิบแปดนั่นเมษานั่นเพิ่นว่าอันมื้ออื่นนี่สิงวันที่สิบแปดโตวันที่สิงหาวันสิบแปดสิงหาเพิ่นว่า
อ๋อ
อืม ค่ะ
หมู่นี่หมู่
โมเก่า
หมู่เก่า
หมู่เก่าจักคนค่ะคุณปะ
สอง
สองคน
ผู้หญิงกับผู้ชายบ่
ผู้หญิงทั้งสอง
ผู้หญิงที่สอง
อืม ค่ะ
มาหาอยู่บ้านนี่บ่คุณป้า
มาหาอยู่บ้านแล้วย่างมาเพิ่นก็ว่าเฮ้ยเพิ่นว่าหมอนาโตอยู่บ่เพิ่นว่านัดอยู่ก็เลยว่านะ
ค่ะ
ก็สิไปอยู่บ่เพิ่นว่าหมอนาโตมื้ออื่นใดสิสิแปดสิงหาเพิ่นว่ามื้ออื่นนี่ไดเพิ่นว่าสิ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าย่ำอันมันก็แจกออกมาก็ได้มานึ่งเขาวนะเอาหมอ
อืม
หมู่มาบอกเลขกูบ่ว่า
ค่ะ
สิบแปดสิงหาคนว่า
สิบแปดสิงหา
กะบ่แน่เนาะประคำเนาะ
ก็บ่แน่
ค่ะ
เพราะเพราะมันคนละอย่างกันเนาะแต่ว่าหมอนัดของประคำนี่มือใดค่ะ
ค่ะ มือมืออีหลีอีหลีนบ่
ค่ะ
สิบสิบหาพฤษภา
สิบห้าพฤษภาเนาะ
15 พฤษภาเนาะ
มาบอกเลขคักๆนั่นแหละคิดว่า
อืม หรือว่าเพิ่นมาบอกเลขเนาะ
เพิ่นว่าเฮ้ยเฮ้ยเพิ่นว่าอิหยังล่ะว่าหมอนัดเฮาอยู่ไดเพิ่นว่านัดพร้อมกันกับโตเพิ่นว่าจิ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้านัดพร้อมกันกับเฮามาเบิ่งที่สมุดเฮาเพิ่นว่าสิไปเบิ่งของเพิ่นนั่นเพราะว่าเพิ่นเป็นเพิ่นตายแล้วเด้หมู่ตายแล้ว
ค่ะ
โอ้
โอ้แต่ว่าหมู่เสียชีวิตแล้ว
แม่น
เพิ่นเสียเหิงเหรอคุณป้า
บ้าน อุ้ยเสียหลายปีแล้ว
อ๋อ
ทั้งสองคนเลยบ่คะ
อีขาวอีขาวกับ อีอีหยังล่ะวะอีเลอีโลหมู่นั่นอีโลหมู่เก่าๆน่ะ
เพิ่นเสียทั้งสองคนเลยบ่
เสียทั้งสองอีรถชนมัน
โอ้
รถชนตายแม่นบ่
ค่ะเป็นรถชนตาย
แม่นพาหลานไปซื้ออัน อัน
ทำว่า
ขนมเค้ก
เกิดอุบัติเหตุเนาะ
ทำว่าผีตายโหงเนาะ
พาหลานไปซื้อ
ค่ะ
เค้กมาวันเกิดหลานพอดีไป
อืม
ค่ะ
รถชนทั้งหลานทั้งแม่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าป้าไปเบิ่งของเพิ่นนั่นก็ตรงกันพอดีบ่คะ
บ่มีหยังเพราะว่าเป็นกระดาษเปล่าๆนี่ล่ะเป็นกระดาษแบบบ่ได้เขียนหยังของเพิ่นน่ะบ่ได้มีหยัง
อื มค่ะ
ค่ะ
มาเบิ่งของเจ้าของก็เลยว่าเอ้า มันที่แปดสิงหา
โตสีหยังคุณป้า
สีแดงๆมันมันบ่บ่แดงกับแดงบ่ชัดน่ะนะมันเป็นสีชมพู
เป็นเป็นออกสีชมพูบ่
แดงอ่อนๆจั่ง
ค่ะ
แดงอ่อน
ซี้เนาะ ค่ะ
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 ถ้าสิว่าแดงจึ่งครึ่งก็บ่แม่นเนาะป้าเนาะ
บอบอ
อืม
แต่ว่าแดงอยู่
ก็เลยว่าเอ้าหมอหมอนัดกูนี่หมอนัดกูนี่ มันวันที่สิบแปดสิงหา ก็เลยว่ามาเบิงมาเบิงในสมุดเจ้าของนั่นสิบแปดสิงหา
อืม
ค่ะ
สมุดในฝันสมุดจริงมันบ่แมนพฤษภาพุ่น
ค่ะ
เป็น 15พฤษภาเนาะของ
ค่ะ
แมน
จริงเนาะค่ะ
จะว่าว่าหมูมาบอกเลข
บัดนี้
อืม
หมู่กับหมู่ผีตายโหงเลยแม่นบ่
ผีตายโหง
ค่ะ
ค่ะทั้งสองเนาะ
เพราะว่ารถชนตายแม่นบ่
เออรถชนตายตายกับหลานหลานก็ตายเด้
เพิ่นอายุจักปีคุณป้า
ค่ะ
ก็รุ่นเดียวกันนี่แหล้วหกสิบสามตี
63ปี
หมู่ของเรียนนำกันเนาะ
อายุค่ะ
ค่ะ
มาชวนเฮาไปหาหมอเว้ยในมือนั้น
ค่ะ
อืม
พอดีอั่นมาแต่หน้าพอดียายผิดก็มาตาย
โอ้ พอดี
ค่ะ ค่ะ
ก็มีคนตายีเนาะค่ะเนาะ
ผู้ด
ค่ะ
คนกับบ้านก็ตายเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
จะว่าว่าหมูมาบอกเลขบ่ว่าพาไปหาหมอน่ะนะว่าที่แปดสิงหาเพิ่น
ค่ะ
ที่แปดสิงหาได้หมอนาโตเพิ่นว่าปัดไปเบิ่งของเพิ่นนั่นมันบ่มีสิบแปดสิบหยังก็บ่มีตัวหนังสือตัวเลขก็บ่มี
ว่างเปล่าไปเลย
ว่างเปล่าบ่มีหยังมาเบิ่งของเจ้าของผัด
มีแต่กระดาษซื่อ
มาเบิ่งของเจ้าของนั่นสิบแปดสิงหาอีหลีในฝันนั่น
หมอนัดไปตรวจโรค
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
หมอนัดในฝันนั่น
ค่ะ
ค่ะ
ๆค่ะ
แต่ว่าความจริงของประคำนั้นบ่แม่นเนาะ
ปกติ
ค่ะ
หมอนัดวันที่ไสก่อของประคำ
สิบแปดพฤษภาเออสิบห้าพฤษภา
15 อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ไปเบิ่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นว่าเขามาบอกเลขเจ้าที่นหมู่เจ้า
แม่น
มาอีกแล้วเพิ่นว่า
แต่ว่าตัวหนังสือก็แดงเนาะ
ก็บ่แน่เนาะ
ก็ต้องซื้อกระแดงแดงแดงบ่เข้ม
แต่ว่าแต่
แดง
ดอก
บ่ได้แดงแรงเนาะ
จางๆสิบ่
จ้า
แดงจางเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าผีเด้เพิ่นให้เนาะ
แดงออกสีชมพู
ค่ะ
ค่ะ
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่ป้า
บ่บ่ผีหมู่ม่นั่นบ่ฝันเห็นบ่ฝันเห็นจักเทื่อ
กำลังฝันนี่ล่ะ
กำลังฝัน เพราะว่าเพิ่นตายก็หลายปีเลยสองสามปีนี่ล่ะ
อืม ค่ะ เพิ่นตายเหิง
ค่ะ
ค่ะ
เนาะ เกิดอุบัติเหตุตาย
จ้า
บัดนี้ถ้าให้ป้าตีตัวเลขจากความฝันนี่สิตีตัวใด
สองหนึ่งแปด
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 ผู้หญิงสองคนจั่ง
ก็
หมู่ก็สองคน
ซี้บ่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เป็นผีเนาะ
ค่ะ
มีตัวอื่นเพิ่มเติมบ่คะคุณป้า
บ่มีแค่นี้แหล้วล่ะ
เด็ก
ตัวเดียวเลย
ในใจบ่มีบ่ค่ะคุณป้า
บ่
เลขมักก็บ่มีเนาะ
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
ผู้หญิงนี่สี่หรือ ปกติป้าฝันเห็นผีผู้หญิงนี่สี่หรือเป็นตัวใด
เป็นสี่แล้ว แต่แต่ก่อนแต่แต่เคยฝันเห็นน่ะนะหมู่แต่ตอนนี้มันมันคนตายนะ
ค่ะ
คนตายบานนี้
มันตาย
ตายสอง
ป้าก็เลยสิเอาเป็นสองเนาะสองคนเนาะ
ค่ะสองคนหมู่สองคนหมู่เก่าสองคนนะก็จิมาตีใส่กันกับที่แปดนี่
ค่ะแต่ ค่ะ
อืม
แต่ว่ากะกันน้ำจีไว้นำเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สี่สองศูนย์จั่งสิมักบ่ป้า
เพราะว่าคนตายเป็นศูนย์เนาะ
ผู้หญิงสองคน
มีสองคนหมู่หมู่ตายแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
แม่นค่ะ
สี่นี่ก็นามผู้หญิงเนาะ
น้ำผู้หญิง
สามผู้หญิง
สอง สองนี่ก็สองคน
ก็สองคน
สองคน
ก็
ตายนี่ก็
ตาย
ตาย
ศูนย์
กับศูนย์เนาะ
ก็เป็นศูนย์แหละ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แม่นกันไว้เนาะ
สี่สองศูนย์สิกันไว้เนาะคุณป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นตัวกันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้บ้านเลขที่คุณป้าบ้านเลขที่เท่าไหร่
เคย
สามสิบเก้า
บ้านเลขที่สามสิบเก้าเพราะว่าเพิ่นมาเอิ่นอยู่เรือนเนาะป้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าก็บ่เคยฝันเห็นหาหาเพิ่นจักเทื่อเดะเนาะ
บ่หมู่ม่วนนี่บ่ฝันเห็นฝันเห็นแต่หมู่ม่วนอื่น
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
เมื่อนั้นก็ฝันเห็นหมู่โรงเรียนนำกันอยู่แต่ว่าหากเพิ่นบ่ได้ตายนะ
อืม แต่ว่าฝันเห็นแต่หมู่เป็นๆ
ก็เลย เออ
อืม
หมู่ตายหมู่ม่วนนี่บ่ฝันเห็นจักเทื่อ
นี่ อืม
พอแต่ข้าอยู่นำกันโรงเรียนนำกันก็ได้
กะ
ค่ะ
ฝันเห็นจักเทื่อกำลังมาฝันเห็น
กำลังมาฝันเนาะ ค่ะ
หมู่ที่
มาเอิ้นกันไปหา หมอสำนา
หมู่ที่
อืม
ที่ฝันเห็นนี่เฮากันเคยฝันเห็นแม่นบ่คุณป้า
ค่ะ
แม่น แต่ว่าฝันเห็นก็เอาส่วนกันไปหาหมอ
บ้านนี้ก็
ส่วนไปหาหมอมาเอิ่นไปหาหมอหยังวะเฮ้ยเฮ้ยไปหาหมอเพิ่นว่าหมอนัดโตวันที่สิบแปดสิงหาได้เพิ่นว่ากำนัดเฮาเพิ่น
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
อืมค่ะ
ก็เอาเป็นว่าคุณป้าเพิ่นก็ฝันต่องวดเนาะ
ค่ะ
ค่ะก็เอาไปพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะท่านผู้ชมก็เอาไปตัดเล่นหมุนเล่นเอาเนาะป้าเนาะ
มัน แม่เพิ่นว่ามื้ออื่นเนาะมัน
ค่ะ
มื้ออื่นสิบแปดสิบแปดสิงหาได้มันบ่แม่นสิบแปดสิงหาที่มันสิบแปดเมษามื้ออื่นเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
ค่ะค่ะ
มันก็สิบอกเลขนั่นตัว
ค่ะเพราะว่าตัว
ค่ะ
ค่ะ
หนังสือที่เห็นก็สีแดงอยู่เนาะแต่ว่าอาจสิแดงบ่แห้งแต่ว่าก็ถือว่าแดงเนาะป้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณป่ามีหยังเพิ่มเพิ่มเติมบ่ค่ะ
บ่มีหยังดอกค่ะ
ค่ะกาขอบคุณแนวทางความฝัน
ขอให้เทพที่จับเอาเลขให้สุกๆมันมานๆทุกคู่ทุกคน จับเอาเลขลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบเด้อค่ะ เด้อ
ค่ะ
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 มัน
สา
ขอบคุณค่
มานๆค่ะ
ธุขอบคุณ
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนี่เราก็มาสรุปตัวเลขของประคำเนาะค่ะประคำนี่เพิ่นฝันเห็นหมูเนาะค่ะหมูที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะค่ะคลิป
ตัวเลขของเพิ่นก็สองหนึ่งแปดสี่สองศูนย์อายุเพื่อนเพิ่นกะหกสิบสามปีเนาะค่ะบ้านเลขที่เพิ่นกะสามสิบเก้าค่ะสองพฤษภาสองห้าหกเจ็ดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ